เดินออกมานอกบ้านละ อันนี้ประตูหน้าบ้าน หน้าบ้านคุณย่านะคะ คุณปู่คุณย่า เขาจะประตูทางเข้า ทำน่ารักดีนะคุณย่าก็จะปลูกดอกไม้ ดอกไม้ก็เหมือนดอก เขาเอิ้นดอกอีหยังเนาะคือดอกอยู่บ้านเฮานั่นแหละ คล้ายดอกไอ้ชวนชมเนาะแต่ว่าต้นมันไม่ใช่อ่ะ มีผู้ใดรู้จักว่าดอกอหย่างบอกไหม ไม่ค่อยถนัดเรื่องดอกไม้เท่าไหร่นะ ก็จะปลูกดอกไม้คุณย่าปลูกเองนะคะ อันนี้ด้านหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน หน้าบ้านคุณย่า ดูสนามข้างบ้าน สนามหญ้าข้างบ้าน อันนี้ก็เป็นรั้วฝรั่งเนี่ยหน้าบ้านเขาจะไม่มีรั้วนะคะเพราะว่าทุกบ้านนั่นแหละเหมือนกับว่าเขาห้ามมีรั้วอะไรประมาณเนี้ยให้มีแต่หลังบ้านนะคะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดเจ็บป่วยอะไรเนี่ย ก็คนก็จะได้เข้ามาช่วยเหลือได้ทัน นี่ค่ะ อันนี้ ประตูหน้าบ้านเนาะอันนี้ก็ ต่อมาก็ลงรถ คุณปู่คุณย่ามีรถคนละคันนะคะ คนแก่80ป้าแต่วันนี้คุณปู่ก็พาไปเที่ยวทะเลนะคะ ถ่ายวิดีโอไว้ทั้งวันเพราะว่าเน็ตไม่ดีก็ได้ถ่ายเป็นวิดีโอเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอยู่ ไปเที่ยวทะเลที่ฟลอริดาอันนี้รถคุณปู่ รถปิกอัพคุณปู่คุณปู่ขับรถเก่งมากคุณปู่ขับรถบริการมา3 วันละ ไปไหนก็มีแต่ปู่อายุ80นี่แหละ ขับรถพาไปอันนี้รถคุณย่านะคะ ปู่กับย่าเนี่ยเขาชอบสีขาว คุณย่าเป็นหมอฟันนะคะ คุณปู่เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถนะคะ แต่ว่าเขาขายกิจการเขาเกษียณละ ฝรั่งเรียกว่าเกษียณเขาก็ ขายกิจการแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆ แต่ละวันเขาก็ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้นะอันนี้รถคุณย่าโอ้ยอยากได้ให้ งามไหมรถคุณย่าไหม คุณย่า78รถแกสีขาวสวยๆ นะคะอันนี้รถคุณย่าวันนี้ก็ไปเที่ยวทะเลก็เอารถคุณย่าไป รถคุณปู่นี่ ไม่ได้ออกจากอู่เลย พี่สิริวิภานะคะสวัสดีค่ะบ้านคุณปู่คุณย่าที่ฟลอริดาค่ะ คุณหมอ พี่สิริวิภานี่เป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลที่ โคราชใช่ไหมคะ ที่ ราชสีมานครราชสีมาใช่ไหมถ้าหนูจำไม่ผิด อันนี้บ้านคุณปู่คุณย่า ที่ฟลอริดา ให้ดู ถนนหน้าบ้าน แถวเนี้ยก็อยู่กันแบบเงียบๆนะ อยู่กันเงียบ แถวโคโลราโดจะมีถังขยะวางเกลื่อนกลาดอยู่หน้าบ้านนะ แต่ที่เนี่ยไม่เห็นมีถังขยะเลย ไม่รู้เขาทิ้งขยะกันที่ไหนนะ เป็นแบบจัดบ้านแบบ จัดหมู่บ้านได้เป็นระเบียบสวยงามสะอาดมาก เป็นหมู่บ้านที่เป็นสะอาดสะอาดอ่ะ เป็นเงียบ แต่ที่บ้านที่อยู่นะ เป็นแบบ ที่โคโลราโดก็เป็นแบบหมู่บ้านทั่วไป คือไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ อันนี้เขาจัดระเบียบได้ดีนะ ถนนหนทางสะอาด เนี่ยสะอาดไปหมด เห็นไหมคะ บ้านสวยน่าอยู่มากค่ะ สนามหญ้าเขาก็จะมี เขาไม่ได้ทำเองนะคะ เขาจะจ่ายเป็น จ่าย ค่าดูแลค่าบริการเนี่ยเป็นรายเดือนนะ พวกสนามหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี พนักงานมาตัดให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ตัดฟรีนะคะ ก็ต้องจ่าย นี่ อันนี้โรงรถคุณปู่คุณย่า ดูโรงรถ ดูด้านหน้าของโรงรถนะคะ ยังเป็นสนามหญ้าหน้าบ้าน สนามหญ้าหน้าบ้าน เดินไกลไม่ได้กลัวเน็ตหลุด หน้าบ้าน เป็นตาอยู่เนาะ แม่นอีหลีแหละน้องอ้อ หลายบ้านเป็นตาอยู่ให้ บ้านเฮาก็มีนั่นอยู่ เฮาก็บ่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เนาะ หน้าบ้าน เห็นไหม เน็ตใส่ได้บ่ หมุนบ่ เดี๋ยวคุณครูสิตั้ง โทรศัพท์ไว้ คุณครูสิไปยืนจะลง โอ้ย เมื่อกี้เน็ตหลุด เน็ตหลุด อย่าเพิ่งไปเด้อ กลับมา กลับมา เน็ตหลุดแม่ ไปไกลบ้านบ่ได้ บ่ได้ใส่เน็ตเครื่อง เมื่อกี้ไปยืนอยู่มุมนั้นแหละ กลายเป็นว่าเน็ตหลุดเลย อ๋อ ตั้งหม่องนี้ก็สั่น นึกว่าบ้านข้างๆ เขาไม่มีคนอยู่ เขามีคนอยู่อยู่บ้านข้างๆ เขาก็เปิดแอร์ อากาศบ้านเฮามันสิอย่างดีให้ อยากอยู่ฟลอริดานี่แหละ เดี๋ยว มีโครงการว่าจะย้ายมาฟลอริดาอยู่ บ้านหน้าบ้าน หน้าบ้านเป็นตาอยู่ อาจารย์เนาะ อันนี้ละ ค่ะ บ่าวเสกอีสาน บรรยากาศดีมากครับ ใช่ค่ะ ฟลอริดาบรรยากาศดี เมื่อก่อนได้ยินแต่คนพูดเนาะ ได้ยินแต่คนพูดว่าฟลอริดาเนี่ยเหมือนประเทศไทย อากาศเหมือนไทย โอ้ย เหมือนจริงๆ ด้วย เหมือนทุกอย่าง เหมือนทุกอย่างเลยค่ะ ร้อนก็เหมือน <laughs> วันนี้ไปเที่ยวทะเลร้อนร้อน เหมือนประเทศไทยทุกอย่าง นะคะไอ้ฝนก็ตกเหมือนบ้านเรานั่นแหละอะไรทุกอย่างเหมือนเลยมันไม่เหมือนอเมริกาเหมือนไทยแล้วก็ พวกผักพวกอะไรเหมือนไทยทุกอย่างวันนี้ก็ไปตลาดไปเที่ยวตลาด ข้างทางนะมันมีตลาดนัดข้างทางก็มีต้นมะกรูดมีต้นพริกอะไรเหมือนมาจากไทยเลยนะมะกรูดแบบไทยอ่ะเขาก็เขียนว่า เป็นผักสวนครัวจากไทยนะ เขาตั้งขาย ไว้ข้างถนนเป็นตลาดนัดที่ฟลอริดานี่แหละแต่ไม่กล้าซื้อมาเอามาก็ไม่มี มันเอาขึ้นเครื่องไม่ได้เนาะถ้าจะเอากลับไปด้วย ไปต้นมะกรูดขายต้นละ600ต้นสูงประมาณ1ไม้บรรทัดนี่แหละ ต้น600 บาท ต้น20 ดอลลาร์ บ้านคุณปู่คุณย่าอยู่กันสองคนตายายฝรั่งเขาก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะอยู่กันสองคนตายายเขาไม่มีใครอยู่ด้วยลูกเต้าก็ไปทำงานที่อื่นอย่างเงี้ยอย่างบ้านหลังนี้เขามีลูกชายคนเดียวมีลูกคนเดียวนะคะ ก็เลยอยู่กันสองคนเนี่ยลูกเขาก็อยู่โคโลราโด ก็คิดว่าก็จะชวนกันมาอยู่ตอนที่เกษียณแล้วนะคะ ตอนที่เลิกทำงานแล้วประมาณเนี้ย มาอยู่ที่นี่แต่ส่วนมากเขาไม่อยู่ด้วยกันนะถ้ามาก็ซื้อบ้านใหม่นะเขาไม่อยู่ด้วยกันนะเขาต่างคนต่างอยู่ถ้าเกิด ปู่ย่าอะไรเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยค่อยได้รับมรดกอะไรประมาณเนี้ยส่วนมากเขาจะอยู่ส่วนตัวฝรั่งอ่ะ เขาไม่อยากอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ นี่นะคะ อ๋อเบิ่งอย่างอีกเน็ตไม่ได้ใส่เน็ตเครื่องก็เลย ไปใส่ก็มีแต่หลุด บ้านคุณปู่คุณย่าก็รู้สึกว่า จะหลังใหญ่กว่าตรงนั้นอยู่ หลังไม่เท่ากันนะคะ แต่ละหลัง หลังเล็กหลังใหญ่ ชอบแต่รถนี่แหละ เขาก็ชอบสีขาวเหมือนเราเนาะ ชอบรถสีขาวคุณปู่80ก็ขับซิ่งเลยวันนี้เขาขับทั้งวัน แกขับรถทั้งวัน พาไปเที่ยวทะเลทะเลก็ไม่อยู่ไม่ไกลนะคะ อาจารย์ถ่ายให้ดูอีกหน่อยหนูไป อะไรนะลูก ไปขายรี่ก่อนเอ้าตอนเช้าใช่ไหมน้องอ้อ ไปขายทำไมเดี๋ยวคุณครูจะเหมาอยู่ <laughs> น้องอ้อจะไปขายที่ไหนวันเนี้ย ไปขายลอตเตอรี่ที่ไหนเหลือกี่ใบ วันนี้มันใกล้หวยออกหรือยังน้องอ้อ ใกล้หวยออกหรือยังเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ คุณครูก็มาเที่ยวก็เลยไม่ได้ดูวันที่วันอะไรเลยว่าบ้านเรามันใกล้หวยออกยัง อันนี้วันที่12ที่นี่ใช่ไหม อันนี้ที่นี่12 อีก3 วันไม่น่าฝันใกล้ๆหวย ฝันเหมือนจะได้หวยทุกวันเลย อันนี้ใบโหระพานะ ดมดูแล้วเป็นโหระพาเนี่ย งามงาม ฝรั่งเขากินอยู่นะคะ โหระพา เห็นเขากินอย่างนั้นนะเวลาทานข้าวก็ทำน้ำแบบนั้นนะกิน เอาไปเฮ็ดกินเด้อน้องอ้อ มีน้ำแข็ง น้ำเปล่า แล้วก็มะนาวซีกหนึ่งบีบใส่ แล้วก็ใบโหระพาโยนใส่เข้าไป มันจะรสกลมกล่อมหอมน่ากิน อันนี้กลิ่นมันจะเหมือนสะระแหน่ เอ้ยฝรั่งเรียกว่ามิ้นท์นะสะระแหน่ฝรั่งเขาเรียกว่ามิ้นท์มิ้นท์บ้านเราเรียกว่าสะระแหน่ หอมมากเลย ถ้าอยู่ต่อจะทำลาบกินอยู่ ไปเบิ่งท้องฟ้าเนาะมันคือประเทศไทยแต่พุ่นน่ะ เหลือเยอะไหมน้องอ้อลอตเตอรี่น่ะคุณครูก็ฝันดีดี ฝันดีแต่จำไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าเหนื่อย แต่ว่ารู้ตอนที่ฝันน่ะ รู้ว่าฝันดี เมื่อกี้เดินไปตรงนู้นตรงนู้นน่ะหน้าบ้านตรงนั้น แล้วเน็ตหลุด เลยไม่กล้าไปอีกเลย เดี๋ยวไปนิดนึง โอ้ยถ้าอยู่ที่นี่นะ อยู่10 ปีก็ยังไม่คิดถึงไทยนะเหมือนประเทศไทยมันจำลองประเทศไทยมาเลยเนี่ย ต้นไม้เยอะๆเนาะหลังบ้าน น่าอยู่ฝรั่งเขาอยู่เขาก็ไม่กลัวนะบางบ้านบางหลังก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเขาก็อยู่อย่างปลอดภัยนะคะเออตำรวจเนี่ยเขาก็ขับรถตรวจอยู่ตลอด รถตำรวจรถอะไรเนี่ย อยู่ปลอดภัยค่ะที่เนี่ย เดี๋ยวขับไปเบิ้งในบ้านอีก